สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมใครที่ยังไม่บัญชีเทรดนะครับก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือโพสต์ที่ปักหมุดไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้เทคนิคนะเป็นตัว BB Bollinger Band นะครับผมแต่ผมจะเน้นใช้ 2 ตัวเลยนะครับ BB ถึง 2 ชั้นนะครับในการเทรดนะครับซึ่งจะเพิ่มความแม่นยำในการเข้าออเดอร์อีกนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเนื้อหานะครับผมและผมมีกลุ่มสอนเทรดฟรีด้วยนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็เทรดไปพร้อมกับโค้ชได้เลยมีไลฟ์พาเทรดทำกำไรทุกวันเทคนิคนี้นะครับผมที่ผมจะสอนในคลิปวิดีโอนี้สามารถใช้บนมือถือได้เลยนะทุกคนเพราะว่าตัว indicator นะครับจะอยู่ในตัวของแพลตฟอร์ม 8x อยู่แล้วนะครับหรืออยู่ในตัวชี้วัดอยู่แล้วนะครับเราแค่กดขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งค่าตามที่ผมสอนในวิดีโอนี้นะครับก็สามารถใช้เทรดได้บนมือถือได้ชิลๆแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มตัว indicator กันหลักการง่ายๆเลยนะครับผมก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับผมมาที่ตรงนี้นะประเภทกราฟผมใช้เป็นกราฟแท่งเทียนแล้วก็ผมจะใช้เวลาในการเทรดสำหรับเทคนิค BB 2 ชั้นนะครับสามารถใช้การเทรดใน Time Frame 5 นาทีและ 15 นาทีนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับจะใช้แท่ง 5 หรือ 15 นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้ในการเทรดอยู่ที่ 5 นาทีนะครับผมเพราะว่า 15 นาทีรอค่อนข้างนานนะครับผมจะใช้เทรดแค่ 5 นาทีนะครับโอเคนะครับเราก็มาที่เลือกเวลาแท่งเทียน 5 นาทีเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตรงนี้ตัวชี้วัดก็กดขึ้นมาเลยนะครับเทคนิคนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะก็จะเป็นตัว Bollinger Band ตัวนี้นะครับมันจะเป็นกรอบบนล่างแล้วก็กลางนะครับจะทำให้เราแบบดูจุดเข้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเราตั้งค่าใหม่ด้วยนะครับจะเพิ่มความแม่นยำขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะกดขึ้นมานะครับมันจะเป็นค่าพื้นฐานอยู่ที่ 14 กับ 2 นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเปลี่ยนค่า 14 ใหม่นะครับเป็น 20 นะทุกคนให้เป็น 20 แค่นี้เลยนะครับส่วนสีอะไรต่างๆผมก็เซตตามค่าพื้นฐานนะครับเสร็จแล้วกดสมัครใช้งานนะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้ก็คือ BB 1 ชั้นนะครับเป็นชั้นแรกที่เราเพิ่มเข้ามาในคลิปนี้เราจะเพิ่มเป็น 2 ชั้นเราก็ต้องมาเปิด 2 ตัว มาที่ตัวชี้วัดอีกครั้งนะครับ มาที่ยอดนิยม มาที่ Bollinger Band อันนี้ก็กดขึ้นมา ผมจะใช้อยู่ 20 เหมือนเดิมนะครับ ไอตัวแรกเราก็ใช้ 20 นะ แต่การเบี่ยงเบนตรงนี้เราจะเพิ่มขึ้นนะ จากที่มันเป็นค่าแรกคือ 2 ผมจะเพิ่มขึ้นเป็นอีก 1 ก็คือเป็น 3 นะครับ เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานนะครับ โอเค เราก็ได้เพิ่ม indicator ตัว Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดเข้ากันนะครับ ว่าผมจะเข้าซื้อขึ้นซื้อลงที่ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นแท่งเทียน 5 นาทีในการเทรดของเรานะครับ เราก็จะเทรดโดยการเซตเวลาตรงนี้เป็น 5 นาทีนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะใส่ในการเทรดนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้เลย จะใส่เท่าไหร่ก็ตามงบประมาณของเพื่อนๆได้เลยนะครับเทคนิคการเข้าสำหรับตัวนี้นะครับ เราจะรอโซนด้านบนนะครับ เราจะเน้นซื้อจุดกลับตัวก็คือถ้ามันทะลุขึ้นมานะครับ เราจะเน้นซื้อลงนะครับ ในการกดลงตรงนี้ปุ่มแดง ส่วนโซนด้านล่างก็คือเส้นสีเหลือง2เส้นนะ ก็คือเราจะเน้นกดขึ้นนะครับ ถ้ามันมีการทะลุออกนอก Bollinger Band ทั้ง2เส้นนะครับ เราสามารถนะครับกดออเดอร์ตอนที่มันทะลุออกให้มันปิดภายในแท่งนะครับ หรือจะรอซื้อในให้แท่งถัดไปก็ได้นะครับ ผมซื้อได้2กรณีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้2 time frame เป็น 15 กับ 5 นาทีนะครับสำหรับเทคนิคนี้ เพื่อนๆน่าจะมีเวลากดออเดอร์ทันอยู่นะครับ เพราะว่า 5 นาทีนะครับ กราฟมันก็ไม่ได้ไวมาก เราก็สามารถกดตามได้ ส่วนเทคนิคก่อนๆที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเป็น 1 นาทีเนาะก็ค่อนข้างไว เพื่อนๆต้องมีความชำนาญระดับหนึ่ง อันนี้เทคนิคนี้ก็ง่ายนะ เป็นมือใหม่ก็ทำตามได้ เห็นตรงนี้นะครับ เอาให้ดูกันชัดๆนะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ กด sell นะ กด sell ตอนที่มันทะลุกรอบบนนะครับ เราให้มันปิดจบในแท่งนะครับ เพื่อนๆก็ชนะนะครับ เพราะว่าเราซื้อตอนมันออกนอก Bollinger เส้นที่2นะ ก็คือออกไปสุดกรอบเลย เราก็จะซื้อ แล้วมันก็จะลงมาปิด เราก็จะชนะนะครับ แต่ถ้าแท่งนี้นะครับ มันทะลุออกมานะครับ เรากด sell นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นในแท่งนะครับ เพื่อนๆจะไม่ชนะนะครับ แต่เพื่อนๆก็รอเล่นที่แท่งถัดไปก็ได้นะครับผม ยิ่งมันทะลุออกมาบ่อยๆนะครับ แนวจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะรอซื้อที่แท่งถัดไปใช่ไหมมันทะลุออกมาครั้งแรกนะครับ เราเล่นชนะไปแล้ว1ไม้นะครับ พอไม้ถัดไปถ้ามันทะลุอีกนะครับ เราจะเน้นเข้าที่แท่งถัดไปนะครับ เหมือนกรณีนี้นะครับ เห็นไหมทะลุออกไปครั้งแรกเราซื้อตอนมันทะลุออกครั้งที่1นะครับ พอครั้งที่2นะครับ เราจะรอซื้อที่แท่งถัดไปนะครับ ถ้ามันทะลุกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะ เราก็จะรอซื้อที่แท่งถัดไปนะครับ แท่งนี้ก็ปิดแดงสวยๆนะครับ มาทะลุครั้งแรกนะครับ ก็ซื้อ ที่ตอนทะลุนะครับ ก็ปิดขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าได้ราคาไม่ดีก็อาจจะแพ้ได้นะครับ แต่ถ้าเน้น safe safe เข้าที่แท่งถัดไปนะครับ ก็ชนะนะครับผม ถ้าอยากเพื่อนๆอยากได้ win rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เน้นการทบไม้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทบไม้เรื่อยๆนะครับ จากที่เราเข้านะครับ ก็แบ่งเหมือนทบของซิกซี่ก็ได้นะครับ ทบ 3 ไม้อย่างนี้นะ มันก็จะเพิ่ม win rate อัตราชนะของเราไปอีกนะครับผม โอเค ดูอาจจะงงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเทรดจริงนะครับสำหรับเทคนิค BB Bollinger Band 2 ชั้นนะครับผม ไปดูตัวอย่างจริงกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมได้เห็นตัวอย่างจริงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเทคนิค BB Bollinger Band 2 ชั้นนะครับผม อันดับแรกนะครับ ก็ให้แท่งเทียนทะลุนะครับ BB 2 ชั้นนะครับ ทะลุออกมา เราก็จะซื้อภายในแท่งนะครับ 5 นาทีนะครับ ก็คือส่วนใหญ่นะครับ เวลาปิดจบ 5 นาทีเห็นไหมตอนนี้ 4 3 นะ ส่วนใหญ่มันก็จะปิดตอนที่ 4 5 50 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะนับไป 5 นาที 5 นาทีนะครับ มันก็จะปิดเป็นแท่ง เพราะว่าแท่งเนี้ยก็คือเป็นแท่ง 5 นาทีนะทุกคน เห็นไหมมันทะลุออกมานะครับ เราก็กด buy เลยตรงนี้ buy ปั๊บมันก็ไปปิดตรงนี้ใช่ไหมสวยๆนะครับ ตรงนี้ทะลุออกนะครับผม เราก็กดลงนะครับ ทะลุโซนด้านบนแล้วก็กดลงเห็นไหมครับ มันก็ลงมาปิดสวยๆ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมหลักการเข้าก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ ก็ให้ใช้บัญชี demo นะครับในการฝึกฝนให้ชำนาญก่อนนะครับ ที่จะลงเงินจริงนะครับ เพราะว่าการกดออเดอร์และก็เข้าตามเงื่อนไขนะครับผมถึงเพื่อนๆนะครับจะเข้าครบทุกเงื่อนไขของออเดอร์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะแพ้ขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเทคนิคไหนหรอกครับ ที่จะชนะถึง 100% นะครับ เพื่อนๆก็ต้องฝึกฝนนะครับผม สำหรับบัญชี demo ที่ใช้ในการฝึกฝนนะครับผมก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือโพสต์ที่ปักหมุดไว้เลยนะ ในบัญชี demo เนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินทดลองนะครับอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับผมหรือ 10,000 บาทนะสำหรับคนที่เทรดหมดนะครับก็สามารถกดเติมใน demo ได้เลย สามารถฝึกจนชำนาญสามารถเติมเทรดได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเงินทดลองนะครับ ไว้มั่นใจ สำหรับเทคนิคที่เหมาะกับเพื่อนๆแล้วนะครับผมก็ค่อยเติมเงินจริงเข้ามาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ